สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพบกันกับ Arsenal Holic Thailand เจอกันกับวันนี้กับการสรุปข่าวรอบเที่ยงของวันที่ 11 เดือนมีนาคม 2564 นะครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ที่นี่กับ @my-sb99 @my-sb99 นะครับ ไม่ได้เจอกัน 2 วันต้องขออภัยด้วย เพราะว่าช่วงนี้อากาศที่เชียงใหม่แย่มากนะครับทำให้ผมเลยแบบมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจเข้าไปด้วย แล้วก็ยังไม่พอครับ มีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บหลัง เพราะว่านั่งทำงานนะครับออฟฟิศนานๆ ก็จะมีปัญหาแบบนี้ ยังไงก็ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วกัน เพราะว่าผมจะเห็นว่าฝุ่น PM เนี่ยมีเกือบทั่วทุกประเทศเลยนะครับ ทั่วทุกพื้นที่ของเมืองไทยนะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันครับ ส่วนเรื่องของอาร์เซนอลวันนี้หัวข้อของเราก็เริ่มตั้งแต่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะต้องเจอกันกับ โอลิมเปียกอสนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกในค่ำคืนนี้ ซึ่งก็จะมีทางฝั่งของมิเกล อาร์เตต้ามาพูดถึงเรื่องในทีม แล้วก็ได้เห็นในหลายมุมมองกับเรื่องของวิธีการทำงานของทีม เรื่องของโซคราติสออกมาเปิดใจทั้งหมดนะครับก่อนเกมที่จะต้องเจอกันกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลสนใจฮาคิมี่นั้นมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็มีปาเตออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของเขาอีกด้วยนะครับนี่เป็นข่าวของวันนี้ที่นำมาหยิบเล่าสู่กันให้คุณได้รับฟังนะครับขอบคุณสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งกับที่นี่กับ @my-sb99 ครับ @my-sb99 คืนนี้อาร์เซนอลจะต้องออกไปเยือนทีมโอลิมเปียกอสครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนัดแรกของรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งทั้ง 2 ทีมเองก็เคยเจอกันมาเมื่อปีก่อนนะครับแต่ว่าเป็นรอบ 32 ทีมสุดท้าย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝั่งของอาร์เซนอลนั้นอาจจะบุกไปเยือนแล้วก็เฉือน 1-0 แต่ว่ากลับมาแล้วก็แพ้ 2-1 ก็เลยทำให้ตกรอบไปเรียบร้อยกับกฎ away goal รอบนี้เนี่ยก็พวกเขาก็หวังที่จะล้างตานะครับก็ต้องการที่จะทะลุเข้าไปสู่รอบต่อไปของฟุตบอลยูโรปาลีกเพื่อที่จะหาเส้นทางที่จะกลับไปเล่นในศึกฟุตบอลUCL UEFA Champions League ให้ได้นะครับเกมการเตะในคืนนี้ก็จะเตะกันเวลาตี 3นะครับบ้านเราซึ่งแน่นอนว่าดึกหน่อยนะครับดึกหน่อยแต่ก็คือจำเป็นต้องดูแหละนะครับนัดนี้เล่นที่โอลิมเปียกอสครับทั้งที่เราเองก็เพิ่งไปเยือนทีมพวกเขามานะครับในเกมที่ผ่านมาซึ่งอาร์เซนอลน่าจะมีการปรับตัวได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ทราบว่าจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะฮะกับการเจอกันกับทีมเจ้าบ้านนัดที่ 2 ก็คือจะกลับมาเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับใน week หน้าซึ่ง หลังจากเตะเสร็จในนัดนี้แล้วเนี่ยวันสุดสัปดาห์นี้อาร์เซนอลจะต้องเจอโปรแกรมกับการเล่นกับทีมสเปอร์นะครับนั่นก็คือจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักนะยังไงก็ต้องให้กำลังใจทีมของเราแล้วกันนะครับมาดูเรื่องของบทสัมภาษณ์ก่อนเกมมิเกล อาร์เตต้าก่อนนะครับเขามีการพูดถึงเรื่องไหนอะไรยังไงบ้างเนาะเราจะได้เห็นมุมมองกับการให้สัมภาษณ์สำหรับเรื่องของเกมเกมนี้นะครับก็ ก็มีการถามว่าสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่สำคัญของเขาเลยของทีมเลยไหมนะครับมิเกล อาร์เตต้าก็ตอบว่าใช่มันเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากจริงๆนะครับเพราะว่า มันมีทั้งเรื่องของเกมในลีกที่เราต้องเจอกันกับทีมอย่างสเปอร์แล้วก็เล่นในฟุตบอลถ้วยที่เราแพ้ไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเราต้องมีความดุดันนะครับในสัปดาห์นี้ของเราทั้งหมดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกลับมาดีมากขึ้นนะครับแล้วการที่เจอกันกับโอลิมเปียกอสล่าสุดเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่เต็มที่หรือเปล่าเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเมื่อดูจากคุณภาพของทีมตอนนี้ของเรานั้นดีกว่าปีก่อนนะครับแล้วก็เมื่อเรามองย้อนกลับไป2เกมที่เจอในตอนนั้นเราพบว่าเรามีความก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากทั้งเรื่องของผู้เล่นที่มัน มีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นวิธีการเล่นต่างๆที่มันดีขึ้นความเข้าใจต่างๆที่ดีขึ้นแต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรประมาทพวกเขาเพราะว่าพวกเขานั้น มีประสบการณ์ในเรื่องของการเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ตกรอบลงมานะครับแล้วก็มีการเจอกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งก็ถือพวกเขาเองก็เป็นทีมที่มีคุณภาพนะครับแล้วณเวลานี้เนี่ยการจัดทีมทั้งยูฟ่าแชมป์ทั้งยูโรปาลีกแล้วก็ เกมเจอกับสเปอร์จะต้องคิดยังไงบ้างเขาบอกว่า จริงๆบอกตามตรงคือมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสั้นแต่ว่ามีเกมสำคัญกับเราถึง4เกมนะครับเราก็คงต้องโฟกัสอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับว่าสำคัญก็คือว่าเราคงต้องจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามในแต่ละเกมอย่างแน่นอนนะครับมีการถามถึงเรื่องของยูโรปาลีกนั้นเป็นเส้นทางสุดท้ายกับการที่จะต้องไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไหมเขาบอกว่าจริงๆมันก็มีหลายๆอย่างต้องทำทั้งเรื่องของการแข่งขันเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยเราจำเป็นต้อง ไปให้ไกลที่สุดนะครับในเส้นทางของยูโรปาลีกนะครับเพราะว่าเมื่อคุณดูจากจำนวนนัดที่เราต้องลงเล่นกับการชนะแล้วมันก็ เมื่อเปรียบเทียบกับ premierleague แล้วเนี่ยมันก็ไม่กี่เกมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญของเราในตอนนี้ก็คือว่าเราต้องเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง premierleague เองหรือว่าทั้งยูโรปาลีกเองนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่คุณจะจบฤดูกาลในอันดับไหนที่เท่าไหร่นั่นก็คือเป็นสิ่งสำคัญของคุณเหมือนกันนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คือจะต้อง เอาชนะให้ได้เพื่อมีการเรียนรู้การชนะแล้วก็มีความสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับเมื่อ3วันก่อนคุณเล่นยังไงคุณก็ต้องหาความแตกต่างแล้วก็หาความสม่ำเสมอของเกมให้มันดีขึ้นมากกว่านั้นนะครับแล้วก็ให้มันดีขึ้นอีกด้วยนะครับแล้วมีการถามถึงเรื่องของการที่ทีมจะเล่น เกมจากแนวรับเหมือนเดิมไหมเขาบอกว่าแน่นอนครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับโอเคมันอาจจะมีความผิดพลาดอาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นก็จริงแต่ว่ามันเป็นแท็กติกพื้นฐานของเราแล้วก็เรามีการซ้อมกันอย่างเต็มที่กับเรื่องของวิธีการเล่นแบบนี้แล้วแต่ณเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีการตัดสินใจเล่นในตอนไหนแบบไหนเพราะว่าฟุตบอลในแต่ละเกมเนี่ยระยะในเรื่องของการเล่นมันก็มีความแตกต่างกันเรื่องของน้ำหนักเรื่องของทิศทางเนี่ยมันก็ไม่ได้เป๊ะตลอดเวลาดังนั้นแล้วเราต้องสร้างความคุ้นเคยสร้างความเคยชินมันอาจจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นก็จริงนะครับแต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยถ้าหากว่าความเสี่ยงนั้นทำให้คุณสามารถเกิด ครองบอลได้ประตูขึ้นมามันก็คือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทดลองนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อคุณไม่สามารถจะหาทางบุกผู้เล่นไปข้างหน้าได้คุณก็ต้องมีการหมายถึงว่าถ้าหากว่าคุณไม่สามารถที่จะโยนบอลยาวข้างหน้าแล้วก็ทำให้ผู้คู่แข่งเก็บบอลจังหวะ2ได้ตลอดเนี่ยคุณต้องมีการ set up บอลในจังหวะแรกขึ้นไปตลอดซึ่งมันขึ้นอยู่กับการเลือกเล่นของนักเตะว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันคือแผนการทำทีมของทุกคนที่ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วถามว่ากับการเจอกันกับโอลิมเปียกอสอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกของทุกๆคนเป็นยังไงเขาบอกว่าจริงๆแน่นอนครับเรามีความผิดหวังเกิดขึ้นในใจขณะเดียวกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่เราจะยอมรับในตอนนั้นแต่ขณะเดียวกันณเวลานี้แล้วเราก็มีความเชื่อมั่นเราก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นโอเคเราจะเคยตกรอบจากการที่เจอกับพวกเขามาก่อนแต่ว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับมันมีบริบทที่มันแตกต่างกันมากมายเหลือเกินดังนั้นสำคัญที่สุดของเราตอนนี้คือว่าเราต้องทำให้มันดีกว่าครั้งนั้นให้มันมากกว่านี้กว่านั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวของมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงแล้วก็พูดถึงเรื่องของอาร์เซนอลที่เป็นทีมเต็งในการที่ หมายความว่ามีโอกาสจะชนะในเกมเกมนี้มากกว่าเขาบอกว่า จริงๆเนี่ยเราไม่ควรที่จะประมาทหรือว่าประเมินค่าทีมพวกเขาต่ำจนเกินไปไม่ว่าพวกเขาจะมาจากที่ไหนก็ตามแต่อย่าลืมว่าพวกเขานั้นเป็นทีมที่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนที่จะตกลงมาเล่นที่ถ้วยนี้นะครับแล้วก็เมื่อปีก่อนพวกเขาเองก็ชนะพวกเราแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปได้ดังนั้นแล้วณเวลานี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะประมาทไม่ว่าอะไรก็ตามเราก็ควรตั้งเป้าหมายกับการที่ชนะแล้วก็ทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วถ้าหากว่าเราไม่เล่นในศึกฟุตบอลยุโรปในปีนี้เนี่ยเราจะเป็นยังไงบ้างมิเกลต้าก็บอกว่าโอ้โห ผมไม่อยากจะคิดเลยเรื่องนี้นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตมองโลกในแง่ดีมากกว่าว่าเราคงมีโอกาสอีกมากมายนะครับที่จะไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปนะครับซึ่งแน่นอนครับเราอาจจะต้องชนะในบอลถ้วย 4-5 เกมติดต่อกันเราถึงจะกลับไปสู่จุดนั้นได้นะครับซึ่งหากเราทำไม่ได้มันก็เป็นเรื่องที่แย่เหมือนกันแหละนะครับดังนั้นแล้วณเวลานี้สิ่งสำคัญคือทุกคนต้องโฟกัสในแต่ละเกมเราต้องมีความสม่ำเสมอให้มันมากกว่านี้แน่นอนครับผมต้องการที่จะคิดแล้วก็พูดคุยกับทัศนคติของเรื่องของพวกเรานะครับเพื่อที่จะหาหนทางเพื่อให้ทีมนั้นไปข้างหน้าแล้วก็ ทำเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จให้ได้นะครับแล้ว ในตอนนี้เนี่ยก็มีการถามถึงเรื่องของเอมิล สมิธโรก็บอกว่าสมิธโรใกล้เคียงกับการจะกลับมาแล้วนะครับตอนนี้มีการซ้อมคนเดียวอยู่แล้วก็ต้องทดสอบความฟิตอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะพร้อมกับเกมเจอกันกับโอลิมเปียกอสไหมนะครับซึ่งก็คงต้องเช็คความพร้อมอีกรอบหนึ่งนะครับกับการพ่ายแพ้กับกอสเมื่อฤดูกาลก่อนก็บอกตามตรงว่า ทุกอย่างมันเกิดมาอย่างรวดเร็วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันก็นี่คือเรื่องของฟุตบอลอยู่แล้ว มันอาจจะดูโหดร้ายกับเรากันหน่อยนึงนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับว่า ทุกคนก็พยายามที่จะนำเรื่องจุดนั้นเนี่ยมาผลักดันกับเกมเกมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีการถามถึงเรื่องของ ความผิดพลาดต่างๆในช่วงเวลาสำคัญของทีมเราก็บอกว่าจริงๆมันค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะว่าในฟุตบอลในหนึ่งเกมเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายแต่สำคัญก็คือเรื่องของความเกิดขึ้นเรื่องของอารมณ์ที่เราต้องมีความนิ่งแล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีความนิ่งมากกว่านี้นะครับบางสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะทำได้ดีซึ่งมันก็มีความพร้อมในเรื่องของวุฒิภาวะมาจากการเรียนรู้นะครับแล้วก็เราก็หวังว่านักเตะทุกคนจะไม่มีความผิดพลาดแบบนั้นแล้วก็จะเรียนรู้ในการควบคุมอารมณ์ควบคุมจังหวะของกันและกันให้มันดีมากกว่านี้แน่นอนนะครับมันไม่ใช่แค่บางสิ่งที่คู่แข่งเนี่ยจะควบคุมแต่ว่าเราเองก็ต้องมีการควบคุมเรื่องพวกนี้ให้มันกลับมาดีด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นเรื่องของเกมฟุตบอลต่างๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของผลจังหวะสกอร์เกิดขึ้นแต่ว่ามันคือทีม2ทีมที่พร้อมจะเล่นพร้อมที่ทำคะแนนแล้วก็พร้อมที่จะเสียคะแนนเหมือนกัน นะครับ การเจอกับโซคราติสเขาก็บอกว่าจริงๆโซคราติสเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มี character ที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็เขาเป็นผู้เล่นที่นักเตะในทีมค่อนข้างชื่นชอบนะครับเป็นที่รักของทุกๆคนแล้วเขาเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับแน่นอนครับเราเองก็ไม่ได้มีสูตรมหัศจรรย์อะไรหรอกแต่ผมคิดว่าเขาคงพยายามจะทำเต็มที่ของเขาขณะเดียวกันเราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับในฝั่งของมาร์ตินโอเดการ์ดก็บอกว่าจริงๆโอเดการ์ดปรับตัวให้เข้ากับทีมได้เร็วขึ้นมากๆซึ่งรู้สึกดีจริงๆทั้งเรื่องของพฤติกรรมทัศนคติความขยันแล้วก็ทักษะต่างๆแน่นอนนะครับผมการที่เขาเข้ามาทีมแล้วก็ปรับตัวได้มันเป็นความสุขของ ทุกๆคนในทีม นะครับแล้วก็มีการพูดถึงกับเรื่องของการที่นักวิจารณ์พูดถึงเราเขาบอกว่า จริงๆเราคงไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับเราคงจะพูดถึงเรื่องของโฟกัสกับฟอร์มของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำออกมาให้อย่างเต็มที่ก็พอแล้วสิ่งวิจารณ์มันก็อาจจะมาแบบดีแล้วก็ไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากเพราะว่ามันบางอย่างมันนอกเหนือมันเหนือจากความควบคุมของเราเองนะครับสุดท้ายแล้วเราต้องรับผิดชอบกับงานของเราที่เราทำไม่ว่าคุณจะดีหรือไม่ดีเมื่อคุณลงสนามคุณต้องเต็มที่กับมันนะครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของมิเกลอาร์เตต้านะครับผมที่พูดถึงก่อนที่จะต้องเจอกันกับโอลิมปิกอสในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของตัวของโทมัสปาเต้หน่อยละกันครับปาเต้ออกมาพูดถึงตัวของเขาเองนะครับกับอาการบาดเจ็บต่างๆเขาก็บอกว่านะครับผมตอนนี้เขาก็กลับมาฟิตสมบูรณ์มากขึ้นนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ยากมากๆครับที่ผมจะลงเล่นแล้วก็คุ้นเคยกับจังหวะที่ผมควรจะเล่นให้ได้เพราะว่าผมมีอาการบาดเจ็บมีปัญหาเรื่องของการปรับตัวเกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะเห็นว่า เอ้ยทำไมมันถึงไม่ได้ดีทำไมถึงแบบมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นบ่อยแต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าอังกฤษเป็นลีกที่มีความแข็งแกร่งซึ่งผมก็ต้องมีการปรับตัวให้มันมากขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับทุกอย่างทุกสถานการณ์มันคือส่วนหนึ่งของเกมอยู่แล้วคุณจะไม่รู้ว่าคุณจะมีอาการบาดเจ็บตอนไหนแต่ว่าในเรื่องของการทำงานของผมจริงๆเนี่ยผมพยายามที่จะฟิตเต็มที่เพื่อที่ลงสนามนะครับผมมีเพียงแค่2เกมครับกับแมนยูกับวูฟเท่านั้นที่คิดว่าฟิต 100% ขณะเดียวกันแล้วผมก็จะพบว่าก่อนหน้านี้ผมเองก็ไม่มีความฟิตเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่มีการ ซ้อมอะไรมากนัก ซึ่งแน่นอนตอนนี้ผมจะพยายามทำให้มันเต็มที่มากขึ้น เพื่อที่จะกลับมาสู่ในฟอร์มที่ดีของผมเหมือนกันนะครับขณะนี้ผมคิดว่ามันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อผมเริ่มคุ้นเคยปรับตัวได้นะครับผมคิดว่าผมจะทำหน้าที่ของผมให้มันดีที่สุด และผมจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำงานให้ดีกับสโมสรอีกด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวของโทมัสปาเต้ที่ออกมาพูดถึงว่าเขาเองก็ยังไม่ค่อยเต็มร้อยนะแต่ว่าหลังจากนี้คงจะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมาที่โซคราติสดีกว่าครับก่อนหน้านี้ครับบรูมาซึ่งเป็นปีกของ กอสนะครับออกมาพูดบอกว่า มันมีความลับที่โซคราติสได้ออกมาพูดถึงในห้องแต่งตัวว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีความลับบางอย่างเกี่ยวกับอะไรบ้าง ซึ่งก็จะเป็นเรื่องดีที่จะมารับมือนะครับกับการเจออาร์เซนอลได้ ซึ่งก็แฟนบอลเองก็ไปด่าโซคราติสว่าไปบอกทำไม คือมันไม่ใช่นะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับทีมเราแล้วนะครับเขาก็อาจจะบอกเรื่องราวเหตุผลต่างๆ เพื่อให้อีกทีมทีมหนึ่งนะครับทีมปัจจุบันของเขานั้นประสบความสำเร็จได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลย แต่ทีนี้ครับโซคราติสเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะต้องเจอกับอาร์เซนอลซึ่งฟุตบอลลอนดอนนะครับได้ออกมาเขียนทั้งหมดทั้งมวลนะครับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโซคราติสออกมาบอกว่าอย่างไรเขาก็บอกว่า มันก็มีความแปลกๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะเล่นในกับพวกเขามานะครับตอนนี้ผมก็ยังคงเล่นให้กับยังคงคุยกับนักเตะอาร์เซนอลหลายๆคนอยู่เพราะว่าผมก็อยู่ที่นี่มา2ปีครึ่งนะครับผมยังพูดคุยกับนักเตะไม่ว่าจะเป็นทั้งดาบิดลุยส์กนิชกาโอบาลากาเบดินแล้วก็สลิกโซเรสแน่นอนนะครับมันก็เลยรู้สึกแปลกๆในตอนนี้ที่ต้องแบบเอ้ยก็คุยกันอยู่แล้วก็ต้องมาเจอกันในรอบนี้นะครับแต่แน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ที่ดียังคงมีอยู่แต่ในสนามนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนก็อยู่คนละทีมอีกแล้ว นะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่าการตัดสินใจย้ายไปเล่นโอลิมเปียกอสนั้นนะทุกอย่างมันก็มีการพูดคุยที่ดีแล้วก็รู้สึกถึงความสบายใจนะครับตั้งแต่แรกๆที่คุยกันกับกรอสเลยเพราะว่าโอลิมเปียกอสเนี่ยแสดงให้เห็นท่าทีว่าเขาต้องการ โซคราติสจริงๆนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับตั้งแต่แรกๆเลยทำให้เขานั้นตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยมันกับการอยู่กับอาร์เซนอลในช่วงของ6เดือนสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าไม่มีโอกาสได้ลงสนามเลยนะครับผมแล้วก็แทบที่จะไม่มีโอกาสติดทีมใน ชุดสำรองก็ไม่ได้ติดแต่แน่นอนนะครับแล้วก็มีสัญญาเข้ามาในช่วงของซัมเมอร์แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรไม่ว่าเราก็ตามครับผมยอมรับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็ยังลง train ผมเต็มที่แล้วก็ให้สิ่งที่ที่สุดของผมเนี่ยกับสโมสรแน่นอนครับผมมีความเป็นมืออาชีพจนวันสุดท้ายของการอยู่สโมสรซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมิเกลต้าชื่นชมมากแล้วโซคราติสเองก็ ก็บอกว่าผมก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้วคือผมก็เต็มที่ผมไม่ซีเรียสหรอกผมขอแบบ เต็มที่ให้กับสโมสรก็พอนะครับมันเป็นความยากหน่อยนึงครับเพราะว่า11ตัวจริงก็ไม่ได้เล่นนะครับสำรองก็ไม่ได้มีผมเล่นให้กับอาร์เซนอลใน2ปีกว่าเนี่ยก็คือ70กว่าเกมแต่ว่าเมื่อคุณไม่มีโอกาสกับการที่จะอยู่ในทีมอีกแล้วเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณต้องมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็คุณไม่ควรที่จะ complain หรือว่าไปว่ากล่าวหรือให้กับใครสักคนหนึ่ง นะครับอันนี้คือสิ่งที่โซคราติสพยายามจะพูดถึงนะครับซึ่งในเวลานี้แล้วเนี่ยกับการที่ย้ายมาอยู่กับทีมทีมนี้แน่นอนขออภัยครับ เขาบอกพูดถึงว่า จริงๆการทำงานที่กับอาร์เซนอลเนี่ย ผมก็มีความดีใจมากๆกับการที่มาอยู่อาร์เซนอลนะครับกับมิเกล อาร์เตต้าเองเนี่ยก็ถึงแม้ว่าเราได้เห็นว่าเขานั้นมีศักยภาพมากขนาดไหนก็จริงเนี่ยแต่แน่นอนนะครับว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นทั้งตัวของมิเกล อาร์เตต้าด้วยเป็นทั้งเรื่องของสโมสรด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นการตัดสินใจของทั้งมิเกล อาร์เตต้ากับการตัดสินใจของทั้งสโมสรซึ่งผมก็ยอมรับกับเรื่องนี้อันนี้ชัดเจนขึ้นนะว่ามันหมายถึงว่าไม่ใช่แค่มิเกลคนเดียวนะแต่สโมสรก็มีการพูดถึงตัดสินใจเรื่องครั้งนี้เหมือนกัน นะครับผมมีความทรงจำมากมายกับที่อาร์เซนอลครับทั้งเรื่องของการเข้าชิงยูโรปาลีกนะครับได้แชมป์ FA ครับคอมมูนิตี้ชิลด์แน่นอนนะครับสโมสรให้โอกาสผมมากมายกับการลงเล่นในลีกที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับผมในโลกนี้ นะครับขณะเดียวกันแล้วการเล่นที่อังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างยาก แน่นอนนะครับผมก็ต้องได้พบเจอกันกับเพื่อนร่วมทีมของผมซึ่งก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆเหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยนและผมก็หวังว่าพวกเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จเท่าที่จะทำได้นะครับก็ยังคงอวยพรกันอยู่นะครับแล้วบรรดาในทีมทั้งหมดเนี่ยเขาก็บอกว่า กรานิต ชาก้าเป็นนักเตะที่ เป็น teammate นะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ผมรู้สึกดีใจที่ผมได้ทำงานร่วมกับเขามาก่อน นะครับแน่นอนครับเขาเป็นคนที่สำคัญกับทีมอย่างดีจริงๆแล้วก็ยังเป็นผู้นำของทีมโอเคเขาอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็จริงแต่ว่ามิเกลแต่ว่าตัวของชาก้าเนี่ยจะพอผิดพลาดขึ้นจะกลับมา positive แล้วก็จะกลับมาพัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับก่อนที่จะเจอกันกับเบอร์ลี่ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นนักเตะสำคัญของทีมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรแล้วก็หนึ่งในนักเตะมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดที่เขาเคยเล่นร่วมกันมานะครับอันนี้น่าจะทำให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับว่าทำไมชักก้าถึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในก่อนหน้านี้เพราะว่า character เขายอดเยี่ยมแล้วก็ เป็นคนที่แบบมี character ที่ดีนะครับ attitude ที่ดีขณะที่โซคราติสยังยอมรับแล้วก็เชื่อแต่ว่าอย่างที่บอกคือว่า ก็ต้องรอว่าโอกาสหน้าจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะฮะเขาก็หวังว่าเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็หวังว่าเขาจะผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปได้นะครับเขาก็หวังแค่นี้ <laughs> ก็รอดูครับว่าจะเกิดขึ้นจริงๆไหมแต่การที่โซคราติสออกมาพูดถึงหลายๆประเด็นมันก็ทำให้เราได้เห็นภาพกับฝั่งของอาร์เซนอลเพิ่มขึ้นนะว่ามันก็ มีมุมมองที่ว่าเรื่องของการที่เขาออกจากสโมสรมันก็มีการเห็นใจจากทั้งอาร์เตต้าจากฝั่งของสโมสรการที่เขาไม่ลงเล่นเขาก็ไม่สนใจเขาขอแสดงความเป็นมืออาชีพมากกว่าซึ่งอาจจะเป็นการพูดไปกระทบคนอื่นไหมที่ผมไม่ทราบนะอันนี้เราแต่เราจะวิจารณญาณของเราเองเราก็มีการพูดถึงเรื่องของตัวของชาก้านะครับที่ก็ได้เห็นมุมมองว่าก็เป็นคนที่ได้รับการยอมรับค่อนข้างมากแต่ ช่วงก่อนหน้านี้คือฟอร์มไม่ดีไงตอนนี้คือกลับมาเล่นในฟอร์มดีก็เลยทำให้เป็นอะไรที่ค่อนข้างบวกกับตัวเขานะครับสู่อันต่อไปครับก็แน่นอนครับแฟนบอลอาร์เซนอลก็แบบหูผึ่งเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเหรอนะครับมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ากับจู่ๆที่อาร์เซนอลเนี่ย ให้ความสนใจนะครับผมกับนักเตะคนนี้ก็คือตัวของอัชรามฮาคิมีนะครับจริงๆเนี่ย นักเตะคนนี้มีแววว่าจะซบอินเตอร์มิลานอย่างถาวรนะแต่ประเด็นกันตอนนี้คือว่าตัวของอินเตอร์มิลานมีปัญหาเรื่องของการเงินครับก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันเป็นจริงเป็นจังแต่ว่าตอนนี้ทั้งอาร์เซนอลกับเชลซีก็อยากได้ถ้ามาได้จริงๆผมว่าดีเลยเพราะว่าเป็นนักเตะตัวท็อปของตำแหน่งฟูลแบ็ก เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขายังเล่นในตำแหน่งของฟูลแบ็กก็ได้ตำแหน่งของกองกลางก็เล่นได้แล้วก็ปีกก็เล่นได้แต่ราคานี่สิ <laughs> ราคานี่ก็ไม่รู้ว่าจะตกกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเป็นประเด็นสำคัญที่ อาร์เซนอลคงต้องมีการพูดคุยแล้วก็พิจารณาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับทิ้งท้ายครับอาร์เซนอลมีการเปิดตัวนะครับเปิดตัวคอลเลกชันใหม่คือหาเรื่องที่ทำให้เราเสียเงินกันอีกแล้ว นะครับเพราะว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยก็ มันอาจจะหลุดมาเป็นแค่วัน 2 วันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ออกมาจนได้กับ Adidas X 424 นะครับซึ่ง 424 เนี่ยก็เป็นแบรนด์ ของ Arsenal ที่มีการออกมาสนับสนุนสโมสรตั้งแต่ปี 2019 หลายๆคนจะได้เห็นตอนที่นักเตะ Arsenal ใส่เสื้อสูทนะครับก็คือแบรนด์ตัวนี้แหละนะครับก็คอลเลกชันนี้จะมีอยู่ 3 อันก็คือมีเจอร์ซี่มีเสื้อแข่ง มี Ultra Boost นะครับแล้วก็จะมีรองเท้าแตะ Ultra Boost ก็คือเป็นตัวของรองเท้านะครับรองเท้าแล้วก็มีรองเท้าแตะนะครับราคานี่ก็รวมกันก็ประมาณหลายพันนะ 7-8 พันได้อยู่นะ <laughs> ก็แล้วแต่ละกันว่าใครจะชอบนะครับตอนนี้มีการ pre-order อยู่ครับแต่ว่าใครที่จะรอของจริงก็คือวันที่ 16 นี้จะมีการเปิดขายอย่างเป็นทางการนะครับแต่สวยนะแต่ผมคิดว่าผมคงไม่เอาอ่ะเพราะว่า <laughs> งบหมดแล้ว <laughs> ไม่งั้นก็คงจะมีไม่มีโฆษณาในYouTube ของเพจเยอะหรอกเนาะ <laughs> งบหมดแล้วเอาอะไรที่แบบใช้จ่ายด้วยความจำเป็นดีกว่านะครับก็เป็นเรื่องของ Arsenal อัปเดตประจำวันนี้คืนนี้ไม่มีไลฟ์หลังเกมนะครับแต่อาจจะมาไลฟ์ให้ตอนเย็นๆขออนุญาตแบบดูจบแล้วก็ขอนอนเพราะว่าไม่ไหวจริงๆช่วงนี้อาการแบบต้องแบบภูมิแพ้กำเริบเหลือเกินนะครับดูแลรักษาสุขภาพครับทุกคนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ